สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับคลิปนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับหอมไอดินการ์เด้น วันนี้มาชมดอกฟ้าประทานพร ปลูกง่าย ปลูกประดับบ้านเรือน ชื่อดีมีมงคล ฟ้าประทานพร มีสีขาวสีม่วง และสีชมพู ดูอ่อนหวานนะครับสวยงามมากนะครับแล้วที่สำคัญคือน้องขยายพันธุ์ง่ายมากเลยเพียงใช้กิ่งปักชำนะครับหรือจะรอเมล็ดนะครับน้องก็จะมีเมล็ด เมล็ดแห้งๆนะครับเวลาโดนน้ำจะแตกนะครับกระจายนะครับ เต็มสวนเลยนะครับปลูกครั้งเดียวรับรองว่าจะมีน้องนะครับ เต็มสวนเลยนะครับต้องคอยถอนทิ้งเลยทีเดียวนะครับ ชื่อดีมีมงคล ฟ้าประทานพรนะครับ สวยมากๆ บางคนก็เรียกว่าต้อยติ่งฝรั่งนะครับ เหมือนกับมี ต้อยติ่งไทยนะครับที่สีออกม่วงๆน้ำเงินนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าต้อยติ่งฝรั่งเนี่ยเขามีสามสีนะครับ ที่สวนของผมที่บ้านของผมเนี่ยมีอยู่สามสีท่านผู้ชมนะครับฝากคอมเมนต์มานะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะครับแต่ที่สวนผมมีสีขาวสีม่วงและสีชมพูนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีสีเหลืองสีส้มอีกหรือเปล่านะครับผม ยังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผม สวยงามมากนะครับผม ท่านใดผ่านมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับที่บ้านน้ำสุดบ้านผมเนี่ยผมแบ่งปันเลยนะเนี่ยผมจะเอากิ่งนะครับ แบ่งปันให้ฟรีเลยฟรีถอนไปนะครับหรือจะเอาเมล็ดนะก็มาเอาไปเลยนะครับผม เวลาหน้าฝนเนี่ยเขาร่วงขึ้นเต็มเลยนะครับต้องถอนทิ้งนะครับผมปลูกเป็นแนวรั้วนะครับหน้าบ้านร้านกาแฟนะครับฟ้าประทานพรนะครับ ให้เรานะครับ เพราะว่าเราคิดดีทำดีนะครับ เงินทองก็จะไหลมาเทมานะครับ เคล็ดลับนะครับหลายคนไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าปลูกไม้มงคลอย่างไรนะครับให้เฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับนั่นคือผู้ปลูกนะครับไม้มงคลเนี่ยจะต้องปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วยนะครับยิ่งจะทำให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมหอมไอดินการ์เด้นนะครับฟ้าประทานพรสวยมากเลยครับเนี่ยใช้กิ่งปักชำนะทุกคน น้องจะมีกิ่งเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู เนี่ยเด็ดลงมาแค่ประมาณเนี้ย สามข้อสี่ข้อนะครับ จิ้มลงไปในดินยังไงก็ติดนะครับผม สวยงามมาก โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ